สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิป random สุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง พลังงานรวมคือพลังงานของหลายๆคนรวมกันไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาเป็นดวงของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็นการไลฟ์กับชีวิตนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดหัวใจกดติดตามกันก่อนนะ ตอนนี้สามารถโยนของขวัญค่าครู เพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณ ด้วยการกดตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วก็แถบพิมพ์ตัวหนังสือขวาล่างมันจะมีรูปกล่องของขวัญนะคะ สามารถโยนของขวัญค่าครูเพื่อน้อมรับคำทำนายและพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไร แล้วก็เป็นเรื่องของใครเราฟังนะคะ เก้าถ้วย หนึ่งไม้เท้า ห้าดาบ ราชินีถือถ้วย สิบดาบ พี่ไพ่กำลังเล่าถึงสถานการณ์ค่ะ คุณกับใครคนหนึ่งนะคะ ที่ มีการอาจจะพูดคุยติดต่ออาจจะคบกันหรือเพิ่งจะคุยกันสถานะอะไรก็ได้ อาจจะยังมีสถานะเป็นเพื่อนเป็นคนคุยหรือ มากกว่าเพื่อนแต่ว่ายังไม่ได้มีสถานะถึงแฟนอะไรอย่างเงี้ย คือได้ทุกสถานะค่ะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ เห็นแก่ความสุขของตัวเอง นึกถึงแต่ความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ตัดสินใจหรือคิดอะไรอ่ะ ก็จะนึกถึงแต่ความสุข นึกถึงแต่ความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งโดยที่แบบ ไม่ได้นึกถึงจิตใจของเราเลย ที่ผ่านมาในความสัมพันธ์อ่ะ ตัวของเราเนี่ย take action ค่ะ เข้าหาคนคนนี้เยอะมากๆ ใส่ใจดูแล take care กระตือรือร้น แบบทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตื่นเต้นตื่นตัวที่จะทำให้คนคนนี้รู้สึกพอใจในตัวของเรา เราทั้งห่วงใยดูแล take care แบบให้ความรักให้ความปรารถนาดีห่วงใยจัดแจงโน่นนี่นั่น ใส่ใจทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แต่คนคนนี้ กลับเป็นเหมือนแบบประมาณว่าเป็นคนที่อย่างที่แม่หมอบอกเนาะ เป็นคนที่มองโลกเหมือนคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้นึกถึงแต่ความสุขของตัวเองอะ่ะ เขาก็มองเราเป็นคนเหมือนในศัตรูค่ะ เป็นคนเหมือนแบบมองเราว่าเราเนี่ยไอ้การเข้าหาของเขาไอ้การใส่ใจดูแล action ของเราเนี่ย มันเหมือนจะเข้าไปล้ำเส้นในชีวิตของเขา เหมือนจะเข้าไปแย่งสิ่งของหรือแย่งพื้นที่ของเขาอะ่ะ คนคนนี้ก็เลยต่อต้านค่ะ ต้องเรียกว่าต่อต้านในสิ่งที่เราพยายาม take action ใส่ใจดูแลด้วยความจริงใจเนี่ย พยายามต่อต้านเราค่ะ ต่อต้านปฏิเสธเราทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็บางคนก็อาจจะแบบพูดจาแบบทำร้ายจิตใจเราด้วยนะ บางคนพูดจาแบบ ไม่ให้เกียรติไม่เคารพแล้วก็ไม่นึกถึงจิตใจของเราด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เราอะทำด้วยความจริงจังแล้วก็ตั้งใจเพราะว่ารักเขาด้วยความจริงจัง แต่ในฝั่งของเขาเขากลับฟาดฟันอารมณ์ใส่อารมณ์ไม่สนใจเราเลย แล้วก็แบบพูดจาแรงใส่เราอีกต่างหากอะสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเสียใจเหมือนเจ็บปังตุยอะเออนะเหมือนเจ็บปังตุยเลยเพราะว่า สิ่งที่เราทุ่มเทไปอ่ะเราก็คาดหวังว่าเออสิ่งที่เราได้รับกลับมามันก็จะต้องเหมือนกันแต่ว่ามันกลับไม่ใช่ไงมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดหวังแล้วก็เสียใจในตัวของคนคนนี้มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวถ้า energy มันตรงนะคะ energy เนี้ยอาจจะเกิดขึ้นไปแล้วหรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ก็ได้นะคะ ถ้ามันตรงเราไปฟังกันต่อนะแล้วพี่ไพ่จะเล่าอะไรให้เราฟังเนาะ อัศวินถือดาบเออราชาถือดาบ สี่เหรียญ สิบเหรียญ The World เอ่ออัศวินเออเด็กถือเหรียญคือต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่หัวร้อนค่ะจริงจังแล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนเป็นคนพูดจริงทำจริงเป็นคนยอมหักไม่ยอมงองอใครไม่เป็น เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงใช้อารมณ์นำทางค่ะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล คนคนนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวไม่ผิดเลยเพราะว่าคนคนนี้ เก็บกอดทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในชีวิตค่ะคือต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงค่ะไม่ว่าจะเป็นความรักหรืออะไรก็ตามคนคนนี้ไม่ชอบความเสี่ยง อะไรก็แล้วแต่ที่เขาประเมินสถานการณ์แล้วว่าชีวิตของเขาจะต้องเสี่ยงอะไม่ว่าเสี่ยงเจ็บเสี่ยงเสียใจเสี่ยงเสียเงินเสียทองอะไรก็ตามอะ เขาจะไม่เสี่ยงเขาจะไม่กระดุกกระดิกอะไรใดๆไม่ take action อะไรใดๆ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนเหมือนเห็นแก่ตัวเหมือนคนขี้เหนียวเหมือนคนแบบ นึกถึงแต่ตัวเองอะไม่ผิดเลยคนคนนี้นะเขาก็จะโฟกัสแค่เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสิ่งที่ทำให้รอบตัวเขามีความสุขสิ่งที่เขามาเติมเต็มชีวิตให้เขาเนี่ยอย่างมีความสุข ถามว่าไอ้สิ่งที่เรามอบให้กับเขาเนี่ยด้วยความจริงจังแล้วก็ตั้งใจเนี่ยมันทำให้เขามีความสุขไหมใช่ค่ะมันทำให้เขามีความสุขแล้วเขาก็รับรู้ด้วยว่าเราเนี่ยเข้ามาเติมเต็มให้กับเขาในชีวิต แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงที่จะสานสัมพันธ์กับเราต่อหรือไม่กล้าที่จะเสี่ยงจะเปิดใจรับเราเข้าไป ถามว่าเราเติมเต็มไหมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเขามีความสุขที่มีเราอยู่มีความสุขที่เราหยิบยื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้ค่ะ แต่คนคนนี้เลือกที่จะเห็นแก่ตัวเลือกที่จะแบบไม่ take action ไม่ไม่บอกอะไรที่มันชัดเจนกับเราเก็บความรู้สึกเอาไว้ ไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงให้กับเรารู้ไม่บอกความรู้สึกอะไรก็ตามที่จะทำให้เรารู้สึกสบายใจเหมือนเหมือนที่เขาได้รับอะไม่ค่ะไม่พูดไม่บอกอะไรทั้งสิ้น แต่จริงๆอะเขาก็ชอบเรานะเขาก็พอใจในสิ่งที่เราทำให้นะแต่เขาเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะเก็บความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ในใจไม่บอกให้เรารู้ เพราะว่ากลัวว่าเราจะมีอิทธิพลเหนือเขานั่นเองจ้ะอ่ะเดี๋ยวไปดูสิว่าแล้วยังไงต่อแล้วเรื่องราวมันยังไงต่อ สี่ถ้วย Hangman เอ่อ ราชินีถือเหรียญ High Priestess อ่า ราชาถือดาบ เอ้ย อัศวินถือดาบขออภัย คือต้องบอกว่าสิ่งอะไรก็ตามที่เราทุ่มเทใจอ่ะ เรายื่นสิ่งที่แบบดีๆให้กับเขาอ่ะ แต่มันกลายเป็นว่าเราทำดีให้เท่าไหร่เขาก็ไม่เคยเห็นค่า ไม่เคยเห็นความสำคัญ ไม่เคยสนใจหรือทำอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกชุ่มชื้นหัวใจว่าไอ้สิ่งที่เราทำให้อ่ะมันดีนะ เขารู้สึกพึงพอใจนะ ไม่ค่ะ ทำอะไรให้ก็ไม่ดี ทำอะไรให้ก็ไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความสำคัญ คือต้องบอกว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้เหมือนเราสาดน้ำใส่กำแพงอ่ะ เออ มันไม่มีอะไรตอบกลับมาให้เรารู้สึกดีเลยอ่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจทุกข์ทรมานใจที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่มีการพัฒนาไปไหนเหมือนแบบ เหมือนคบกับก้อนหินก้อนอิฐก้อนปูนอ่ะ ที่มันไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรตอบกลับมาเลย แล้วเขาก็ปล่อยคุณเคว้งคว้างอยู่อย่างเหงาเหงาไม่ค่อยจะใส่ใจ ไม่ค่อยจะสน ไม่ค่อยจะแคร์ ไม่มีเวลาให้อีกต่างหาก เพราะอะไร ไปโฟกัสเรื่องงานค่ะ เขาไปโฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องของตัวเองค่ะ ไม่สนค่ะ คุณจะเป็นยังไงก็เรื่องของคุณ แต่เขาเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง อย่างที่แม่หมอบอกเนาะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกคลุมเครือ รู้สึกไม่สบายใจว่า แล้วความสัมพันธ์เนี้ยฉันอยู่ในฐานะอะไร และฉันอยู่ตรงไหนของความสัมพันธ์ และถ้าไม่มีฉันหรือมีฉันเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันไหมอะไรเงี้ย มันทำให้คุณรู้สึกคุณไม่สบายใจ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอึดอัดใจ แล้วคุณก็ไม่โอเคในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวไปดูซิว่า แล้ว คุณจะถอยออกมาไหม แล้วเขาจะ take action อะไรเพิ่มหรือเปล่า เออ พี่ไพ่เป็นคนเล่านะคะ อ่ะ หก ไม้เท้า เก้า ไม้เท้า Strength ราชินีถือไม้เท้า หนึ่งเหรียญ คือต้องบอกว่า ชีวิตคุณกับเขาอ่ะ มันก็คบกันไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะ สักพักนึงเลย สักพักใหญ่ๆเลย พักใหญ่ๆเลย เหมือนประมาณว่าคุณก็ลองดูไปเรื่อยๆว่ะ คุณหวังว่าเออ เดี๋ยวผ่านพ้นไปเนี่ยสถานการณ์มันคงจะดีขึ้นแหละ ไอ้สิ่งที่คุณทำดีกับเขาเนี่ยมันจะต้องทำให้เขาอ่อนไหว ใจอ่อนกับคุณบ้างแหละ แต่ไม่ใช่ค่ะ มันกลายเป็นว่าคุณเนี่ยก็ทุ่มเทพยายามทุ่มเทจนแบบทั้งแรงกายแรงใจรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจนรู้สึกท้อใจแล้วอะ เพราะว่า ทำดีไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นคุณค่า แล้วก็คืออดทนมานานแล้ว ความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดเนาะ เออ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็พยายามเต็มที่แล้วนะ แล้วก็ทำดีที่สุดแล้วนะ แต่ว่า มันไม่ได้อะไรกลับมาเลยอะ คุณก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกแบบว่าเออ ฉันก็ไม่ได้อยากจะไปต่อแล้วอะ แล้วทีนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คุณก็เหมือนมีกำแพงใจอะ เพราะว่าไอ้การที่คุณเนี่ยทำดีกับเขาแล้วเขาไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรใดๆตอบกลับมาเนี่ย มันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบเหมือนมีมีกำแพงใจเหมือนคุณเข้มแข็งขึ้นอะ คนเรามันโดนทำร้ายจิตใจครั้งหนึ่งอะ มันก็เหมือนการเลี้ยงอิฐหนึ่งก้อนที่แบบปิดกำแพงใจของตัวเองอะและตอนนี้คุณก็รู้สึกท้อแล้วรู้สึกอยากจะถอยแล้วและใจคุณก็แบบเต็มไปด้วยกำแพงแล้วที่รู้สึกว่า ฉันก็ไม่โอเคนะฉันก็ถึงถึงถึงขีดสุดจำกัดของฉันแล้วที่จะต้องแบบมาอดทนในความสัมพันธ์ที่มันอะไรก็ไม่รู้ว่าที่มัน toxic แบบเนี้ยตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับการที่จะยอมต่อไปเนี่ยตอนนี้คุณเข้มแข็งและจิตใจคุณแรงกล้ามากแล้วแล้วคุณก็ตัดสินใจว่าต่อไปเนี้ยคุณจะทำเพื่อตัวเองมั่งแล้วคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองจะลุยเพื่อตัวเองมั่งแล้วคุณก็รู้ว่าฉันก็ลูกพญานาหมื่นนะฉันก็ไม่จำเป็นต้องไปง้อไปไปตามเธอในสิ่งที่เธอไม่เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของฉันน่ะ คือเอาจริงๆอะตัวของฉันน่ะก็มีคนเข้าหานะมีคนชอบฉันเยอะแต่ว่าฉันน่ะก็ไม่รู้เป็นอะไรไม่ชอบเขาแต่กลับไปชอบเธอเนี่ยที่มันไม่ได้มีอะไรให้ฉันได้ชุ่มชื่นหัวใจเลย ทีนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคถ้าในเมื่อสิ่งที่คุณทำมันอย่างดีตลอดเนี่ย เขาไม่เห็นก็ไม่เป็นไรตอนนี้คุณน่ะก็เลยบอกว่าคุณจะเอาโอกาสเนี้ยไปมอบให้กับคนอื่นความรักความเสียใจครั้งเนี้ยในเมื่อเขาไม่เห็นคุณค่า คุณก็จะเอาความรักความสัมพันธ์เออความสำคัญเนี้ยไปมอบให้กับคนอื่นเช่นเดียวกัน ดูซิว่าแล้วคุณจะไปมอบให้คนอื่นแล้วเนี่ยคนคนนี้มันจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือไม่เดี๋ยวเราไปต่อกัน อี พี ที่สองนะจ๊ะ